มาแล้วครับ soundcard ที่ผมอยากจะรีวิวมากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นในราคาไม่ถึงพันฮะหลักร้อยเท่านั้นคือเปิดตัวมานี่ สองพัน กว่านะสำหรับ SK6 หรือว่า s หก นะฮะหรือ s หก นะฮะ soundcard นะครับเป็น live soundcard ที่ต้องบอกนะครับว่า รุ่นนี้ที่ราคา rate ราคาเดียวกันเนี่ยต้องกระซิบเลยว่าอาจจะเป็นรุ่นเมียน้อยนะลูกเมียน้อยนะดูสิเขาเปิดมาเขาสวยนะทุกคนเป็นรุ่นที่ถูกมองข้ามมากที่สุดโดยที่ถ้าไปศึกษาดูดีๆแล้วนะครับมันเป็นรุ่นที่ครบที่สุดอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกคนจะสามารถนำไปใช้ในการสอนออนไลน์ก็ดีนำไปใช้ในการไลฟ์สดก็ดีนะครับเดี๋ยวนี้ใครก็ใครก็อยากจะที่จะมาทำการค้าขายออนไลน์ขายสินค้านะครับเปิดเพลงเป็นดีเจเล่นกีตาร์ cover เพลงพากย์เสียงอัดเสียงอัด spot นะครับเป็น life coach โอ้โหได้หมดเลยรุ่นนี้แล้วทำไมผมถึงบอกว่าผมถึงชอบเจ้านี้ในราคาเพียงแค่ ห้าหกร้อย นะครับเพราะอะไรครับหนึ่งครับคุณสมบัติเขาบางเบานะฮะเออแล้วก็สองนะครับลูกเล่นที่เขามีเนี่ยไม่ได้แตกต่างจาก rate ราคานี้เลยแล้วก็มีครบกว่าด้วยซ้ำครบกว่ามาเติมเต็มอีกหนึ่งสิ่งก็คือที่ผมชอบก็คือตัวที่เป็นของ auto-tune นะครับปกติเรา auto-tune รุ่นอื่นๆเนี่ยเราจะกดวนสิบสองเสียงใช่ไหมครับแต่รุ่นนี้ครับถ้าเรากด auto-tune ดีๆนะครับเขาจะข้างบนเขาจะมีแถบแถบคีย์อยู่นะฮะเห็นไหมครับกดไปปุ๊บเขาจะเป็นคีย์อะไรเป็น A เป็น B flat เป็น C flat อะไรก็ว่ากันไปนะฮะคือลูกเล่นไม่ได้กิ๊กก๊อกเลยในราคาในราคาเพียงแค่นี้ครับนี่เป็นตัวเริ่มต้นของ เอส เค เหมือนกันนะฮะเจ้าตัวไมค์ที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับเท่าเท่าที่เท่าเท่าที่ผมจะนำมาประกอบการพิจารณาในการซื้อก็คือรุ่น เอฟ ยี่สิบสอง ครับ เอฟ ยี่สิบสอง ครับตัวนี้มีความดังนะครับมีความดังของย่านเสียงในการรับเสียงแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยผมไม่ต้องการให้กดไลค์กดแชร์หรอกผมต้องการแค่จะพูดว่าใครดูดคลิปผมไปอ่ะผมฟ้องดำเนินคดีนะเออผมโดนเยอะมากพักหลังๆเนี่ยต้องพูดไว้ก่อนจริงๆว่าจะพูดก่อนเปิดคลิปแหละลืม <laughs> เอาไปดูกันเลยครับ
เอาละครับเมื่อมาถึงลูกเล่นและวิธีการใช้งานตอนนี้ผมเสียบสายไมโครโฟนลำโพงหูฟังของผมแล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่จะบันทึกนะครับทำคลิปตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวจะบอกช่วงท้ายรายการนะครับว่าเชื่อมต่อสายอย่างไรและนี่คือเสียงที่ท่านได้ยินจากไมค์ เอฟ ยี่สิบสอง เห็นไหมฮะเมื่อกี้มี Echo ด้วยอ่านี่เป็นยังไงครับผมอ่ะคราวนี้เราไปดูนะครับหน้าตาของเขาแบบนี้ตัวนี้คือ main หลักนะฮะ main หลักไม่ว่าคุณจะเปิดเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ปรับขึ้นปรับลงไปเลยนะครับแบบนี้นะฮะเสียงแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะเสียงผมก็จะเบาก็จะดังขึ้นตามที่เราหมุนแบบนี้อ่าโอเคไหมครับคราวนี้ตัวข้างบนครับเป็นตัวคีย์ที่บอกเวลาที่เราใช้ซาวเสียงของ Auto-Tune นะฮะเออเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ Auto-Tune ตรงนี้นะครับฮัลโหลนี่ B B นะครับเป็น B กดไปอีกปุ๊บเห็นไหมฮะเป็น C แล้วฮะ C ชอบเสียงไหนครับฮัลโหลแล้วเวลาที่ผมพูดสังเกตไมค์นะสังเกตเสียงสังเกตแสงนะเห็นไหมครับมันจะสัมพันธ์กันไปหมดเลยนี่สุดยอดปรบมือ กดผิดอีกอ่า นี่อ่ะ อันแรกนี่เป็นเสียงไมค์ธรรมดานะครับเป็น preset ไมค์นะครับช่องนี้เป็น preset ไมค์ทั้งหมดเลย อันนี้นะครับจะเป็นเสียงของ Echo หากเราต้องการ Echo ไมค์เราแค่ไหนให้มาดูตรงนี้อยากได้ Echo มากเอาไว้สำหรับการร้องเพลงการทำรายการของเราอยากได้ Echo แค่ไหนก็ชอบก็หมุนเอาเลยนะฮะอันที่สองครับเราเชื่อมต่ออุปกรณ์เพื่อที่จะนี่ฮะ Mobile เค ที วี นะเออมันขึ้นมาก็เปิดเลยปุ๊บ เราก็หมุนตรงนี้นะฮะ แบบนี้เลยอ่า โอเคตัวนี้ครับเป็น Record Volume นะครับเราจะอัดให้ดังเท่าไหร่ก็สามารถอัดให้พวกคุณได้ฟังกันดังๆแบบนี้ได้เลยนะครับดนตรีดนตรีก็จะดังแบบนี้เลยนะครับต่อไปครับเป็นลูกเล่นของไมโครโฟนนะครับอันนี้เป็น main หลักของไมค์เราเราอยากให้ไมค์ดังไมค์เบาก็หมุนตรงนี้ได้นะครับนี่ฮะปุ๊บนี่เอาครึ่งเดียว สิบสองนาฬิกา เก้านาฬิกาเป็นยังไงดังไหมก็หมุนไปเรื่อยๆดูว่าคุณภาพไมค์เราดีแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นความสูงเสียงสูงของไมค์แล้วก็เสียงต่ำของไมค์นะฮะเอาเสียงสูงก่อนนะถ้าเราเอาไปเจ็ดนาฬิกานี่มันก็จะเป็นแบบอู้ๆใช่ไหมเออเราจะให้มันดูแบบสูงหน่อยทุกคนแล้วแล้วดูนะดูนะดูลูกเล่นเขานะคือปุ่มทุกตัวทุกปุ่มเนี่ยเวลาที่เราหมุนน่ะถ้าฝั่งซ้ายนะเขาก็จะมีขีดแสดงสถานะเห็นไหมครับนี่เป็นลูกเล่นไฟ อาร์ จี บี นะเออนี่นี่นี่เสียงไมค์ต่ำนี่ไมค์ต่ำเห็นไหมฮะไมค์ต่ำแล้วนี่ฮะเราพอเราเพิ่มมาปุ๊บเขาจะมี volume เร่งแสดงสถานะทั้งหมดเลยทั้งข้างนี้ด้วยนะข้างนี้ก็เป็นนะเวลาเพิ่มอ่า Echo เห็นไหม Echo ก็เป็นนะเออสุดยอดปรบมือ นี่ต่อไปนะ อันนี้แถบบอกแล้วเนาะปุ๊บเปิดปิดสามวิครับเปิดปิดก็สวยงามเลยนะแล้วก็บลูทูธที่ผมบอกเชื่อมต่อไปแล้วเมื่อกี้นะครับคราวนี้มาเป็น preset ของไมค์ด้านนี้ preset ไมค์ทั้งหมดนะครับอันดับแรกนะครับ <coughs> อันนี้เป็นเสียง Original Sound คือเสียงปกติเลยนะครับผมชอบแบบเวลาพูดแล้วมันแบบไฟนี่ กดปุ๊บนี่คือเสียงปกติเราไม่สามารถที่จะไปเพิ่ม Echo ได้นะอันนี้นะนะครับเพิ่มไปก็ไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าเป็นเสียงปกติเราเลยเออเราหล่อแบบนี้เลยต่อไปครับผม host นะครับเสียง host อ่ะฮัลโหล one two one two นี่เราปรับได้บางคนอาจจะถูกกับเสียงนี้นะครับเอาไปร้องเพลงเอาไปพูดเอาไปอยู่ในช่องไลฟ์ของคุณได้เลยนะครับต่อไปครับเสียง dot ครับเสียง dot เอาไว้ทำอะไรครับดนตรีมาปุ๊บเพิ่ม volume ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วผมจะกดเสียง dot นะฮะ พอผมพูดปุ๊บเห็นไหมครับดนตรีเบาพอผมหยุดพูดดนตรีมา อ่าปิดเสียงลงครับสุดยอดครับปรบมือ เขาก็คือการเป็นโหมด ดี เจ นั่นเองครับเสียง dot โอเคต่อไปครับผมเป็นเสียงไมค์ professional นะครับ เมื่อกดไปนี่ครับ ความ ไมค์ตรงนี้เสียงเราก็จะเป็นแบบถ้าใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเราจะรู้เลยว่าอ๋อเสียงมันแบบก้องๆนะเออเราก็จำไว้เราชอบเสียงไหนอ่ะต่อไปครับ เสียง popular one two one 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 two นี่เสียง popular hello นี่เป็นไงฮะต่อไปครับเสียง เขาบอกว่าเสียง Festo นะอ่ะลองกดดู
One two อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเสียงเสียงวนสี่เสียงนะครับ เสียงผู้หญิง เสียงเด็ก เสียงคนแก่ เออ แล้วก็เสียง baby นะครับ
ฮัลโหลนี่เสียงผู้ชายเสียงใหญ่ครั้งที่สอง
ฮัลโหลครับผมมาแล้วครับ
สวัสดี โอ้ยสบายสบายเยี่ยมเยี่ยมมากเลย
อ่าหรือว่าจะไปแบบเสียงแรปนะฮะเสียงแรปเสียงแรปแบบเอาไว้สำหรับคนร้องเร็วๆนะ อ่านเอาน่าจะเป็นแบบนั้นนะเออและสุดท้ายนะฮะก็คือตัวนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับนี่ เรากดไปนะครับเสียง เป็น auto-tune นะครับเป็นคีย์ C อยู่นะเราคาคีย์ C ไว้ตอนแรกก็เป็นคีย์ C เหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วนี่อะไรครับ กดดูตรงนี้นี่นะครับก็จะเป็นอีก sound หนึ่งนะครับผมเห็นไหมฮะก็หมดแล้วนะครับสำหรับลูกเล่นของไมโครโฟนเรา ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียงของ Put Inside นะครับตรงนี้ก็คือเหมือนกับปุ่ม internal นะครับ internal on off ก็คือเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับในการปิดเสียง sound เพลงนะครับแล้วก็ใช้ไมค์พูดนะครับตัวนี้ก็จะใช้ได้ดีกับคอมพิวเตอร์นะไปครับ denoise ครับตัวนี้เป็นการตัดเสียงรบกวนนะฮะปุ๊บนี่ตัดเสียงรบกวนแล้วก็จะฟังเฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นเสียงแบบนี้เราตัวนี้มันนิ่งนิ่งขึ้นนะเสียงพัดลมที่ผมเปิดอยู่มันเบาลงแล้วต่อไปฮะ go vocal คืออะไรครับก็กลับมาที่เพลงอีกครั้งหนึ่งนะผมจะกด go vocal นะครับเป็นการลดเสียงนักร้องนะครับตัดเสียงนักร้องลง เห็นไหมฮะตัดเสียงนักร้องลงแล้ว ก็เพื่อรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ นี่เห็นไหมฮะแล้วก็สามารถที่จะหมุนเอฟเฟกต์ทำเสียงเราเป็นนักร้องได้ด้วยเลยปรบมือ เออไม่ธรรมดานะครับ คราวนี้ไปดูต่อนะฮะเสียงเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างนะครับเขาให้มาสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่เสียงก็เพียงพอนะฮะนี่ เนี่ย แล้วยาวนะเขายาวพอสมควรนะเสียงเอฟเฟกต์เขาเน่ะเออเนี่ย อัดมายาวเลยปรบมือรัวๆเลยปรบมือรัวๆเลยเอออะไรอีกครับ นี่กรี๊ดเลยนะเหมือนแบบว่าโอ้โหแบบว่า อยู่ในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเออคนกรี๊ดเลย อ่าอะไรครับ อันนี้หัวเราะเลยนะครับต้องมีนะ soundcard รุ่นไหนไม่มีเสียงหัวเราะกับเสียงปรบมือนี่ก็คือ ไม่ได้นะฮะต้องมีทุกรุ่นนะฮะ นี่ตีนะฮะ เอออันนี้มีแบบดีหน่อยเอาไว้เอาไว้ล้อเห็นไหมโอ้ผมชอบมากเลยเวลาพูดแล้วไฟมันขึ้นนี้ Oh no อ่ะ โอ้เป็นแบบว่า วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะมาขายนะครับเป็นอ่อไมค์นะฮะ บี เอ็ม แปดร้อยเห็นไหมฮะใช้ sound ให้เข้ากับบรรยากาศในการทำทำดนตรีทำอ่าคลิปได้นี่ โอ้โหมาแล้วครับดึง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  เนี่ย อันนี้แบบเศร้าแซดเศร้าโอ้โหละครชีวิตมาก <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเงินกินขนม <laughs> ขอเงินห้าบาทก็ไม่ได้มาม่าก็ไม่ได้สักห่อเลยห้าบาทก็ยังไม่ได้ทุกวันนี้ อ่า ต่อไป ครับ
Gather here. Gather here.
หืมอะไรเฮีย
Gather here.
อ๋อ
Save me, save me.
โอ้ save me save me
Good fight.
good fight
Game over.
Game over เป็นยังไงครับ นี่ครับคือ sk6 ถามว่าถ้าเราต้องการเสียงเพิ่มได้ไหมได้สิครับ ในเมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว เราไปโหลดแอปเสียงเอฟเฟกเข้ามานะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วเสียงทุกอย่างก็จะเข้ามาเลยนะครับ แบบนี้เราอย่าลืมไปเพิ่มตรง volume ของ Accompaniment ด้วยนะครับ Accompaniment นะครับ นี่ครับ หัวเราะ อ่า เป็ดขำ เออ เย่ มีภาษาไทยบอกด้วย อือหือ เอาล่ะ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับทุกคน ถ้าจะขนาดนี้ก็คงไม่ไหวแล้วครับ และนี่คือความสุดยอดของ sk6 นะครับ หรือ s6 นะครับ
นะครับและสำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะครับไปดูกันเลยนะฮะนี่ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะมีรู สามจุดห้า มากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเขียนบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสำหรับสายที่แถมมาให้นะครับเสียบเข้าเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อทำการอัดเสียงในโปรแกรมต่างๆนะครับลงคอม ส่วน ดี ซี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ ชาร์จแบตเข้าไปนะครับอ่ะคราวนี้เรามาไล่สายกันเลยนะครับสำหรับไมค์หนึ่งกับไมค์สองนะครับแน่นอนครับเป็นไมค์ที่ผมแนะนำนะครับก็คือ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับถ้าซื้อสองตัวไปได้นะครับก็จะยิ่งดีมากเลยเพราะว่าจะทำให้การไลฟ์สองคนนั้นมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับโดยที่ปลายสายนะครับเราก็เสียบเข้าไปที่ สามจุดห้า นี่ก็คือวิธีการใส่ไมค์ก่อนนะฮะเมื่อใส่ไมค์เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวต่อไปครับ Instrument นะ Instrument ตัวนี้หมายถึงอะไรครับหมายถึงถ้าใครที่เป็นนักดนตรีนะครับอยากจะเล่นกีตาร์อยากจะ cover นะครับเราสามารถนำแจ็คนะครับแจ็คของสายอุปกรณ์นะครับกีตงกีตาร์ซึ่งมันไม่สามารถใส่ได้ใช่ไหมเราจะต้องมีตัวแปลงนะครับมีตัวแปลงแบบนี้ก่อนนะครับเสียบตัวแปลงเข้าไปนะสมมติที่สายเครื่องดนตรีนะแล้วก็เสียบตัวแปลงเข้าไปเพื่อที่จะแปลงเป็น สามจุดห้า เพราะอะไรครับเพราะด้านหลังเป็น สามจุดห้า ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้ง่ายๆครับปุ๊บนะฮะตรงนี้เราก็มาดูเสียงว่าเสียงดังไหมดนตรีมาไหมนะครับเสียงกีตาร์เรามาหรือเปล่าก็เช็คได้เลยนะครับง่ายๆครับผมตัวนี้ครับตัวต่อไปครับเป็นปุ่มเป็นช่องนะครับ accompaniment นะฮะ accompaniment คืออะไรครับคือเราต้องการนำเสียงเพลงจากโทรศัพท์เข้ามานะครับเราก็เอา สามจุดห้า ที่เขาแถมให้นะครับเสียบเข้ากับปลายสายโทรศัพท์ส่วนปลายสายอีกอีกด้านหนึ่งเราก็มาเสียบในช่อง accompaniment นะฮะหรือเราจะไม่ใช้ก็ได้นะตัวนี้เราสามารถใช้เป็น Bluetooth sk6 ได้เลยถ้าจะเอามาจากคอมพิวเตอร์ก็เสียบได้เลยนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์ก็มีแจ็ค สามจุดห้า อยู่แล้วนะครับเสียบเอาเสียงคอมได้เลยแต่ว่าคอมคอมพิวเตอร์กับมือถือส่วนใหญ่เนี่ยตัวเนี่ยมันก็จะมีบลูทูธนะครับก็จะได้ง่ายสบายๆนะครับต่อไปครับ headset ครับอ่าฝั่งด้านนี้ไปหมดแล้วนะครับ headset นี่จะเป็น อุปกรณ์ชุดหูฟังแบบนี้นะครับ ที่มีไมค์ในตัวนะครับ เอาไว้ใช้ในการนำออกไปรีวิวสินค้าอะไรต่างๆ โดยที่ไม่ต้องยกอะไรไปมากมาย แค่เอาหูฟังไปอันเดียวนะครับ คุณก็จะได้ทั้งหูฟังและได้ทั้งไมค์แนะนำเป็นรุ่นเลเซอร์นะฮะ Kraken ตัวนี้ของแท้นะครับ ออกมาเมื่อก่อนนี้ สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน ตอนนี้ตกอยู่ที่ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ ราวๆนี้ตามโปรโมชั่นนะฮะ เราก็เสียบเข้าไปในช่อง headset ได้เลยนะครับ นี่ครับช่องเดียวนะครับ เอาไปปุ๊บก็พูดได้เลยนะครับ ดึงไมค์ตัวนี้พูดเลยนะฮะ อันนี้ก็ฟังว่าเสียงดังมันเป็นยังไงแบบไหน เสียงออกไหมนะครับ เออ เห็นไหมครับ ง่ายไหม ง่ายเลย เอาไปไลฟ์ที่อื่นบนลงบนรถได้หมดเลยนะ อ่า ต่อไปครับผม earphone earphone คืออะไรครับ ก็คือหูฟังรุ่นธรรมดานะครับ หูฟังธรรมดาเลยที่ไม่มีไมค์นะครับ เช่นหูฟังอย่างเงี้ย หูฟังบ้านๆ หูฟังธรรมดาของเรานะครับ ที่มีปลายแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เออ หรือแม้แต่กระทั่งหูฟังนะครับ ที่เขามีนะครับช่อง สามจุดห้า ให้นะครับ เช่นรุ่นนี้นะฮะ รุ่น Lenovo นะครับ อ่า ที เอส สิบ เนี่ย เราก็เอาสาย สามจุดห้า นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อนะครับ ได้เลยแบบนี้ ปุ๊บ นี่นะครับ แล้วก็เสียบช่อง earphone นะครับ earphone earphone นะ earphone นี่แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ฟังได้เลยนะครับ ไมค์ก็เสียบไมค์พูดไป แล้วก็ฟังไปนะครับ กรณีที่เราอยากฟัง แต่รุ่นนี้พิเศษสุดๆนะครับ ที่ผมบอกว่าเขาทำมาครบมากเลย นอกจากจะใส่หูฟังแล้วเขายังมีใส่ลำโพงนะครับ sound นี่นะฮะ เป็น soundbar นะครับ เป็น soundbar ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็นี่ฮะ เอาสาย สามจุดห้า ของ soundbar มาเสียบเข้าได้เลย เห็นไหมครับ สบายมากเลย เห็นไหมครับ เออ นี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ สาย soundbar ก็เสียบเข้าซา เข้าซาวพูดผิด <laughs> เข้าไปที่ซาวนะครับ ก็คือช่องของลำโพงนั่นเองนะครับ ส่วนไลฟ์หนึ่งไลฟ์สองตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นช่องที่มีการใส่สาย สามจุดห้า เช่นเดียวกันนะครับ เสียบสาย สามจุดห้า เข้าไป ชุบนะครับ ไลฟ์คนที่หนึ่งนะครับ ไมค์ที่หนึ่งนะครับ ไลฟ์คนที่สองก็ไมค์คนที่สอง แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะไลฟ์สองคนใช้ไมค์เดียวก็ได้นะ สลับกันไปสลับกันมานะครับ คุณก็เอาปลายสายนะครับ มาใส่เข้ากับโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็ทำการเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องปุ๊บ ก็ไลฟ์ได้เลยนะครับ เสียงอะไรต่างๆ มันก็จะเข้าไปในนี้หมดเลยนะฮะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสายของคุณไม่มี โทรศัพท์ของคุณไม่มีนะครับ สาย สามจุดห้า แจ็ค สามจุดห้า ก็สามารถซื้อตัวแปลงนะครับ เป็น iPhone ก็ได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้นะ เป็น Type C ก็ได้ เป็นแบบหนึ่งรูก็ได้ หรือเอาเป็นแบบสองช่องก็ได้ ที่ไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะมีความสุขในการไลฟ์นะครับ ในการทำคลิปนะฮะ เท่านี้เองครับ หมดแล้วนะฮะ นี่ครับ ก็วนกลับมาที่เดิมที่ผมแนะนำไปแต่ตอนต้นนะครับ ผมถึงบอกว่ารุ่นนี้มันดีมากๆเลย อ้าว แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับอ่ะ ลืมบอกไปนะฮะ เขามีสายมาให้ สาม สายนะครับ แล้วก็คู่มือนะฮะ โดย สอง สายจะเป็นสาย สามจุดห้า นะครับ ผมที่เสียบเข้ากับอุปกรณ์ แล้วก็สายชาร์จนะครับ เสียบเข้ากับที่ชาร์จนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยครับ ตรงไปนี้เป็น Type C นะ เออ